ไปกาโตะเก็บผัก หาเก็บผักหาผักหุ้งเหนียวไปลวกเข้าไป ไปไปมา หาเก็บผักปังหาบักหุ่งเหนียวก็น่า มีหยัง เอา กระโตบักหุ่งเหนียว บักหุ่งเหนียวใส่กระโต <laughs> บ้ามาเก็บผักปังเถอะบักหุ่งเหนียวอ่อนรอดแล้ว มากระโตะ เก็บผักปังเร็ว โอ้มาปองดีแต่ผักปังนี่ โอ้ผักปังผักปังปงดีขนาดเลย ปังผักปัง โอ้ผักปังโป่งดีโป่งดีโป่งไว้ถือฝนน่ะ มีห้อยขาก็เยอะแยะ ผักขากับโป่งเอเล่ถือฝนป้าดมึงเนี่ย ง่ายแต่ว่า เก็บผักน้ำ ยิ้มหัวแป๊บเดียว ทั้งเป็นบักฮวงงิ้ว บักหอยถากกินบักฮวงงิ้วเบิดแล้วบักหอยถากนี่ กินบักฮวงงิ้วเบิดแล้วมาเก็บบักฮวงงิ้วบ่ได้ได้แต่ผักปังเลยโอ้ยบักหอยถากกินบักฮวงงิ้ว ไตงมๆอยู่ เห็นว่าพี่น้องผักปังมีบักหอยว่ามาแจกใส่เด้อ ผักปังผักน้ำริมหัวจ้า ปากกาโตจะไปใส่ยังเอาไปใส่ กาโต